เอาพ่อใหญ่แม่งคือขาเปิ้นเวิน
หาไปหามาพออีนี่
โอ้
นี่
โอ้ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง เอา เอาเอาเอา
ได้พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องได้หลายตัวอยู่
จ้า
น้ำหลายอยู่
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า วันนี้สิเฮ็ดแนวกินยามมื้อเช้าจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีตอนสวยๆยามดังหัวก็ขึ้นครับนี่ปลาน้อยถือก
หมานอยู่เนาะพ่อใหญ่มื้อนี้เนาะ
ได้อยู่ปลาใหญ่ก็ได้อยู่
ปลาใหญ่ก็ได้ปลาน้อยก็ได้พี่น้อง
ตัวสิหมกหม้อตัวเดียวเนื้อปลาตัวใหญ่เติบนี่ตัวนั้นล่ะ
ปลาคุยล่าม หมกหม้อจ้า
ให้แม่มุ้ยเป็นผู้คั่วอยู่
แม่มุ้ยกำลังคั่วตากแห้งอยู่ทางพุ่นจ้า
นี่เขาก็สิเฮ็ดใกล้ๆว่า อู้หม้อไปครับพี่น้อง นี่ใส่ตะไคร้เข้าไปก่อน อันนี้คือพริกเขาต้องปรุงพร้อมเลย พอเขาสิคน บ่ได้เด้ ถ้าคนนี่มันสิเปื่อยหมดเลย
โอ้พ่อใหญ่เป็นตะเพ็ดคักแท้
ว่า มีรสชาติแน่ล่ะ คนเผ็ดคนจางคนเข้ม ปลากระลำตัวใหญ่แต่ปีนี้ไหม
ได้ตัวเดียวเนาะพ่อใหญ่เนาะ
น้ำหลายอยู่เอานี่คือปลาหน่อยเด้อครับ ปลาหน่อยเขาสิใส่มันก็มีน้ำละ โอ้น้ำ ตัวน้อยๆโอ้ ผู้โตเพิ่นว่า แซ่บหลายคือปลาหน่อยนี่ปลาใหญ่บ่แซ่บปานปลาหน่อยนี่บ่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวว่ามัน
โอ้พ่อใหญ่จะบ่คิดพ้อเฮาแกงใส่ผักอีหุ่มเตาเฮ็ดนาปากห้อยบ่
หอม
ส่ำนี้ล่ะฮอดน้อยกว่านี้ซ้ำ ปลาตามปลาขาวมน
อ๋อ อันนี้เขาสิใส่ น้องโชคเข้ามาแล้ว เอา สีสันบันทึก ตามมาติดคือ นักแจ็ค มาตลอดเลย เดี๋ยว คนอยู่ดิแจ็คก็ได้ เอาอีก
แหมพันเอาอันเปียกไปลงเป็นก้อนจ้ะ
ต่อแล้ว บ่เป็นดอก เอาเดี๋ยวเขาก็ไว้ทางปีก่อน ยัดด้วยน้ำปลาน้ำจังหน่อยเลยครับ กินแซ่บเปียเข้ม วันนี้เขาสิไป หมออะไรนี่ครับบาด คนขึ้นกัน คนให้เขาเนี่ยเขาหนังดีๆกันผักหอมไปตู้เขาใส่แล้วครับตัวว่าท่านใส่ใบ บัดที่ปงหมดละ ตัวนี้ไว้ใต้
ตัวใหญ่นี่
ตัวหน่อยอยู่เทิง เนี่ย ใส่หลายๆกับมันอ้อมผักสลัด
จ้า บุญไหมพ่อใหญ่
ห้วย เตาหลายเตาตัวนี้
<laughs> ลงเตาพี่น้อง
เอาเก็บเพียพอสุกน้ำกับเพิ่นเลิกงานมาสิได้อยู่ได้กิน
บัดนี้เราก็สิปิดฝาไว้ถ้าเปิดเทื่อเดียวเนาะพ่อใหญ่เนาะ นี่พ่อใหญ่ ซิมเบิ่งกันน่ะเป็นไดแซ่บบ่ เป็นได
มันแซ่บอยู่แล้วแต่ว่ามันจาง
เอาผักลงเลย
โอ้ตรงเลยแซ่บอยู่แต่ว่าต้องจาง ถ้าบ่จางสิแซ่บคักกว่านี้ นี่ พอดีมับ
มีผักหอมกับผักกัน กะเพราจ้ะพี่น้อง
ปิดไว้บัดนี้คนบ่ได้ดิคนนี่มุนหมดเลยดิบาดนี่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันจ้าบัดนี้ จ้าแล้วกินข้าวแล้วแล้วพี่น้อง โอ้ยเหือดพี่น้องหมกหม้อเนาะพ่อใหญ่เนาะหมกหม้ออันนี้ตำแจ่วจ้ะ งามคักงามแน่ หมกปลาหมกปลามาเด้อมาเด้อ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำพ่อใหญ่ปอมพุ่นแม่มุ้ยอยู่ทางพุ่นแม่มุ้ยกินแล้วว่าซั่น เปิดมาคั่วปลาซอย เป็นไงพ่อใหญ่แซ่บป่ะ
แซ่บตามธรรมชาติ
แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องสุผู้สุคน
โอ้โอ้ซัวปะนะแรงมันก็ได้
<laughs> ลืมข้าว
น่าได้ดอก มันก็ จะว่าเด้อครับช่วงนี้มา มันสิเริ่มเขา ม่วงบักมี่สิเป็นหนอกเป็นหน่วยเป็นหยังดิ
เป็นแล้วพ่อใหญ่ของเฮาเป็นบักหลายนั่น
พวก แมลงมันหยังมันสิมาไต่ตอมพวกเกสรจังซั่นก็สิมี พวกแมงวันพวกหยังแหน่จังหน่อย นี่แหละครับมาเด้อครับกินข้าวกินน้ำกันเด้อครับ ปลาเฮาก็หาแบบธรรมชาติแหละครับแต่ว่าเฮาบ่ได้อยู่ฝั่งโขงเด้อครับเฮาอยู่ฝั่งนั่น ฝั่งหนองกระทุ่ม
บ่มีตัวใหญ่
มันก็มีใหญ่อยู่หรอกแต่ว่าก็สิบ่ถือว่าสิใหญ่คักปานใด อย่างดีก็ โล2โลนี่แหละครับ ปลาอยู่อันหนองเฮาก็ได้แต่ว่ามันบ่ได้เป็นแกงเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นแกงเป็น อ่างซี่เนี่ย ปลาสิใหญ่กว่ากันหลาย เพราะคำว่าอ่างนี่มันใหญ่ ก็บ่เป็นหยังดอก เขาก็มีตัวน้อยตัวใหญ่เขาก็ได้ อยู่ได้กินไปตามหาได้นะ นี่ก็ไปเชิญทุกผู้ทุกคนเด้อ มาเด้อเนี่ยเอ้ยลูกเอ้ยกินข้าวกินน้ำเด้อลูกเอ้ย บอมไม่บอมหมูเพิ่นน่ะ <laughs> ปูนิ่มปูนิ่มเอิ้นปูนิ่มกินข้าวนำกัน <laughs> กินหน่อยปูนิ่ม
เพิ่นนอนตื่นได้บ่ปาน
ตัวมาใจหัวที่ปูนิ่มมันนี่ไหม <laughs> เด้อกินเตี๋ยวกินข้าวแล้วลูกเอ้ย ตัวเนื้อตอนรักตอนรักมาเพื่อนมา
มาเด้อกินข้าวนำกันจ้าแซ่บๆ
จัดเอ้ย อาจารย์แม่พร แม่ชวนเป็นจบาทเฮาสุขทุกคนเด้อครับ
ท่านได้กินอยู่แซ่บไปก่อนแล้ว
ว่าเที่ยวสุขทุกคนนะครับผมเตือนบ่ ทุกคนกะผมก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อมาอย่างของกัน
ภาษา พี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันจ้า
เนี่ย เจ้าเอิ้นว่าถึงฤดูกาล แต่ก่อนพ่อแม่ก็บ่เคยพาเฮ็ดนาปังเท่าหรอก
เริ่มเฮ็ดปี21พ่อใหญ่เพิ่นพาเฮ็ดน้ำท่วม
ปีเอ็ดบ่น่าเฮ็ดนะน่าเฮ็ดปี22นะ
เออ22 21น้ำท่วมไปเลย
จำได้กันเนาะ เพราะ มันก็ท่วมเขาอีหลีแล้ววะท่วมจนว่าบ่เหลือพุ่นละ มันก็เลย เป็นพัวพันมาตลอดเลยครับบัดนี้ท่วมบ่ท่วมเขาเจ้าก็เลยเฮ็ดได้คือเก่า นี่รัฐบาลเขาเจ้าก็ถือว่าดีคักอยู่เขาเจ้าก็ หาแหล่งน้ำแหล่งหยังให้พี่น้องให้ประชาชนประชากรเขาเจ้าเฮ็ดได้เก่งคักอยู่ เที่ยหนาวบ่ทันเวิดอยู่ แต่ว่าก็เป็นคือ ควันยอกาดเขาเจ้าว่าอีหลีน่ะมันยากวนกาดคือหยังบุ อุตุ
พยากรณ์
อุตุวิตินี่ล่ะ
พยากรณ์อากาศ
เพิ่นก็ว่ามัน บ่หนาวหรอกแต่ว่ามีลมมาซอยแบบว่าธรรมดาเย็นแน่ธรรมดาปะนะ
อืม
แต่ก็แม่นคนเพิ่นอีหลี เพิ่นก็ว่ามัน
เพิ่นว่าวันที่ 22ฮอด24รึ25นี่เพิ่นว่า
บ่โดนเด้
มันสิลมแรงเพิ่นว่า
เด้
แม่นบ่ อ่านเบิ่งอยู่มื้อวานลืม
มันก็สิเป็นไปตามเขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าว่าล่ะ เขาก็บ่ไปเถียงมันดอก มันหนาวเฮาเข้าในบ้านตัวเฮาก็อย่ามาตากมันตัวเนาะ
มีหม้องบัง
จักความอยู่ไหม
มีหม้องลี้อยู่
เหมือน ก็เป็นคือเขาเจ้าว่าอีหลีล่ะพี่นี่เราเพิ่นว่ามันสิบ่หนาวปานใด
แต่ว่าสิทะเลาะดู
ตาปอบออกไป
ลงก่อนลูกลงก่อนจั่งกิน
แล้วคันว่ามันบ่ค่อยผิดปานใดเดะก็สิเพี้ยนแหน่นิดเดียวซั่นล่ะ มากินแบบ ธรรมชาติบ้านเราเด้อพี่น้อง อันนี้เขาเจ้า ว่า ขอแต่ว่า เซาลมอยู่หน่อยฮ้อนอยู่หน่อยติ ธรรมบุญนี่ครับนี่
แม่ดามากินข้าว
<laughs>
หมกหม้อปลาขาวน้อยแซ่บแซ่บมันๆเนาะพ่อใหญ่เนาะ มันๆมันเลยแซ่บ
ปลาซ้ำนี่เขากินได้ คำละตัว นี่ครับพี่น้อง มันจำเป็นต้องก้างออกดอก กินคำตัวเลย
อืม
นี่ครับ
พ่อใหญ่แขวดีเนาะ
เจ้ามีโคเสียมอยู่
<laughs> แคลเซียม <laughs>
อยู่ไป ปลาบันเฮาเป็นซี่ละ ยอดหมู เอาก้าลุงนาเอาดอนมันแม่นเมิดนะครับพี่น้องเมิดทุกผู้ทุกคนนะครับ ยังก่อนนักไก่หมูป่าส้ม ไปหนี เพิ่น แต่ว่าถึงไปถึงมาหมดก็เป็นเด้อป่า แพ้น้ำกับว่าท่านดิ เพราะว่ามันกับบ่มัน นั่นบ่มันอ่างเนาะบ้านเฮามันเป็นหนองเนาะ
ถ้าอ่างก็สิใหญ่กว่านี้จักหน่อย
โอ้ยบ่น้อยดอกเครื่องต่อเครื่องหมดแล้ว
แต่ใหญ่กว่าอ่างก็สิเป็นแก่งบ่พ่อใหญ่
คือแจงนั่งจานเนี่ย เขาเจ้าเอิ้นแจงเด้อ บ้านเฮาเขาเจ้าเอิ้นหนอง เขาไม่หนองก็ซ้ำบวกค่อยนอนล่ะ
บ้า
มันบ่ผิดกันเอ้า คือเจ้าเปรียบเทียบว่าหนองนี่ มันเป็นแจบวก ก็ซ้ำบวกค่อยนอนล่ะ เจ้าคันเป็นแจ้งก็เป็นฝายนี่ วายก็หาว่าเนาะ หูใสหูสายตาพอแล้ว ตอนนี้บวกซื้อกับ 2,000 กว่าไรดินี่
ขนาดบวกได้นี่
<laughs> นี่หนอง เอิ้นหนองเอิ้นบวก หนองกระทุ่มเขาเจ้าเอิ้นแจ้งบ่ได้เพราะว่าเขาเจ้าบ่ทันเติบโตบ่ง่ายๆโลด
พื้นที่บ้านกว้างปานใด
แต่นี่เขาเจ้ากำลังแต่งอยู่ดิ
บ่กว้างพอสิเป็นแก่งได้
บ่ คือน้ำก็บ่มีหม่องไปหม่องมา คลองแต่น้ำฝนอย่างเดียวกัน เจ้าเลยเอิ้นว่า มันเป็นหนอง แต่กันสีนี่มันก็เป็นน้ำไม้ที่บัดนี้สีอะ น้ำมาหมดเจ้าว่ามาแต่ไสที่บัดนี้
เป็นไง เอา
แต่ว่าปลาชนิดนี้นี่ เพิ่นสิบ่มักอยู่ทางดินทรายเด้อ ปลานี่
ส่วนมากสิเป็นปลานิลแปลงแม่นบ่อยู่ดินทราย
แม่น ดินทรายกับแต่บ่มีแหนเขาเจ้าก็บ่ใหญ่คือเก่าแต่ว่าก็อยู่ได้ แต่ว่าปลาหมู่นี้นี่ ถ้าเวลาน้ำมันขวานแล้วว่าคนลงก็คักนี่บ่จำเป็นต้องเอาแหไปเลยครับพี่น้องไปงุ้มหมู่น้ำ ข้างฝั่งหนอง มันตึกแหลงไปแล้วก็มุดเขาคือเก่า ปลาเนี่ย เคลื่อนปลา ปกติแล้วธรรมดา คนปากกลางเขาเจ้าก็เชิญปลาขาวหมดละ แต่บ้านเขาสิเรียก กินเกินอยู่ดิ คือปลา ขาวคุยลาม คุยลามนี่ตัวยาว7 ที ตาดำก็ตั้งหัก อีไทยก็ตั้งหัก ปลาขาวมุนก็ตั้งหัก
กระสูบ กระสูบก็ต่างหาก
ปลาสูบก็ตั้งหัก ในบรรดาปลาขาวนะ
มีหลาย
ปลาตะเพียนก็ตั้งหัก
มีหลายอย่างแต่เป็นหยัง
มีดิ แต่ก็บ่ได้เรียนอิหยังหรอกพ่อแม่พาเอิ้น มันก็สิแม่นความเพิ่นอีหลีนั่นล่ะ คันว่าเดือนเมษาติ มันกำแฮง ก็ย้านปลาไข่แตก กำควายมันหลุดมือนี่ แล้วมึงก็ไปไทยมันเหลียมือเนาะ ปลาเนี่ย แซ่บครับ
แซ่บแน่ปะเนี่ย แซ่บแต่เป็นน้องม่อนเบาเล่นเด้อ ปลามันๆทั้งใดมาใหม่ๆเนาะ
มันบ่แซ่บในปลาเฮาก็ มันจะขึ้นจากหนองเนาะ
อิ่มแล้วเด้อพ่อใหญ่บัดนี้ โอ้
อิ่มบ่อิ่มหรอกกินข้าวแซ่บบ่จักบ่ออกเลยบัด
<laughs> แซ่บแบบ รดน้ำจะค่ำกัน
นิ้วจบๆมันสินวดเอ็มเด้อเนาะเอ็มไปต้นถึงเอ็มถึงต้นเนาะ ว่า แน่นคักนี่แน่นเพิ่นอยากกินแต่อาหารบ้านเฮาจังซี่ล่ะ เช้านี้ ว่าได้ยามยางทางลมลงพะนะว่า เบิ่งทรงหลนบ่คือเนาะว่า ยามได้เส้นเดียวกักขึ้น โอ้
ว่าหมกหม้อจ้ะ